เอางานโคกหนองนาไอแดง มาเบิ่งโคกหนองนาให้แดงมื้อนี้เอามาเบิ่งนี่ห้องน้ำ เบิ่งเอาไอแดงห้องน้ำเจ้า มันมีน้ำนะคะ น้ำเต็มเลยสิเอากุ้งมาปล่อยก็มาปล่อย นะ ตรงนี้ เต็มบักลอก ฝนเศร้าตกแต่ว่าบ่แห้ง เนี่ยสามแยกเจ้า ตรงนี้เป็นสามแยก สามแยกสุดเด้อนะ เนี่ย สามแยก บ้า ระดับน้ำอยู่สูง น้ำเต็มเลย ไปเบิ่งตัวเทิงกันบัน ผู้ใดว่าน้ำสะตัวเทิงจิบ่เต็มไอ้แดง ไอ้กิ้วบ่ มาเบิ่งบัดนี้ ว่ามันสิเต็มบ่ ถ้าเจ้าสิขุด ให้มันแล่นน้ำคลอง มันได้ผลเด้อไอ้แดง ถ้าสิขุดให้มันแล่นน้ำคลอง เนี่ย สะเทิง สะตัวเทิงเด้อนี่เด้อ เนี่ย ตัวนี้เป็นสะน้อยเทิงเด้อ เต็ม เนี่ยตัวที่ติดของแอร์ของแอร์ก็เต็ม เนี่ย บัดนี้เรามาเบิ่งตัวไตบัด นี่ต้นกล้วยเจ้า ต้นกล้วยยังเบิด ตะไคร้กำลังเป็นกอ เนี่ย กับต้นมะพร้าว กมะพร้าวก็บะเขียบยังเบิด ตัวนี้เต็ม ของตัวไต ถ้ามันโละคลองใส่กันเนี่ยมันสิแล่นเข้าในคลองที่เจ้าขุดพอดีเลยน้ำ มีป่าบอนพร้อมตัวนี้ ยานแต่น้ำบ่เต็มมันเต็มพุ่น น้ำเต็มสระ พุ่นก็ตะไคร้เจ้า เนี่ย ตัวนี้ของไอ้แอเนี่ย ของไอ้แอก็เต็ม เนี่ยของเจ้า เต็มเบิดนี่ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นี่ เหลือเฟือน้ำ ระดับน้ำสระตัวเทิงนี่ เกือบล้นเกือบล้นขึ้นคู่ จากมันเต็มน้อยให้มันเต็มหลายขึ้นเดี๋ยวเบิ่งมุมนั้น มุมที่มันต่อกันกับไป ปลายพระเท่าดอนเลี้ยงหมู เกือบล้น ยังอยู่คืบหนึ่งกับล้น เนี่ย ถ้ามันปล่อยแล่นในคลองเนี่ยได้ผลเลย ทั้งตัวใต้ตัวเทิงระดับน้ำได้การหมด นี่ดิ เจ้าดูเทศหน้านี่ <laughs> มันคือบ่มีเขา เนี่ย น้ำเต็มหมดเลยนี่